สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิริวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้รายการธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรม ผมและทีมงานได้มาสัญจรยังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ นั่นก็คือวัดเขาตะแบกนะมีสะพานกระจกที่สวยที่สุดในประเทศนะครับ เป็นจุดชมวิวยิ่งใหญ่อลังการ นะครับ ที่วัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของจังหวัดชลบุรีได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา นะเป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร มีเส้นทางที่จะศึกษาธรรมชาติ มีพันไม้อุดมสมบูรณ์ และก็มีกิจกรรมเวลานักท่องเที่ยวมาขึ้นเขาก็จะมีการผูกริบบิ้นสีสันต่างๆ ตามเส้นทางนะครับ นอกจากนั้นณวัดเขาตะแบกแห่งนี้ยังมีนวกรรมฐายี คือการสร้างอุเทศกเจดีย์พระพุทธรูปนะครับ พระพุทธโสธรองค์ที่ใหญ่ที่สุดประดิษฐานภายในวัดแห่งนี้ด้วย วัดเขาตะแบกนั้นมีท่านพระครูญาณประยุทธ์เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาตะแบก เป็นเจ้าคณะตำบลบ่อวินนะครับ ขึ้นตรงต่ออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี สะพานกระจกนะครับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ว่านี้จะสวยสดงดงามเพียงใด ท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมนายพจนาพัฒจีบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ไวยาวัจกรวัดเขาตะแบก ครับวันนี้จะได้พาทุกท่านนะครับมากราบพระ นมัสการองค์หลวงพ่อโสธร แล้วก็จะพาเที่ยวนะครับ แต่ละจุดต่างๆนะครับไม่ว่าจะพาขึ้นไปกราบหลวงพ่อโสธรในวิหารบนเขาก็ดีนะครับแล้วก็พาทุกท่านไปเที่ยวชมสะพานกระจกนะครับเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับนะตอนนี้ ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยนะครับก็ อยากให้ทุกท่านไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนด้านนู้นที่ร้านค้าสวัสดิการนะครับในชุดก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับและทุกท่านก็จะได้นำมาจุดธูป จุดที่เราไหว้พระตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระพักตร์หลวงพ่อโสธรองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีพระเกศ หัวใจนะครับ แต่ที่ที่เรามาตั้งตรงนี้คือหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับนะระหว่างที่รอการประกอบเป็นรูปองค์เนี่ยครับก็เปิดโอกาสให้สาธุชนได้เข้ามาปิดทองนะครับเดี๋ยวถ้าเราขึ้น ประกอบเป็นองค์แล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยทุกท่านจะไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปแน่นอนนะครับนะครับก็ตรงนี้ก็จะมีพระพักตร์มีพระเกศมีหัวใจนะครับท่านมาจุดธูปกราบสักการะปิดทองตรงนี้ได้เลยนะครับในชุดนั้นเราก็จะมีทองอยู่อยู่สี่แผ่นนะครับนะก็เนี่ยนะเสร็จแล้วก็กล่าวคำบูชาต่างๆแล้วก็ มาปิดทองในนี้ได้เลยส่วนอีกอีกหนึ่งจุด ก็จะมีที่หอพระนะครับส่วนท่านใดที่ขึ้นเขาไม่ไหวนะครับก็แนะนำไปที่หอพระซึ่งเป็นองค์หลวงพ่อโสธรเช่นกันครับ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่าน ขึ้นมากราบสักการะหลวงพ่อโสธร เป็นองค์จำลองและก็เป็นองค์แรกของวัดเขาตะแบกนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะเดินทางมานี้นะฮะก็ท่านก็จะได้นำดอกไม้ธูปเทียนที่อยู่ ร้านค้าสวัสดิการด้านล่าง นะซึ่งจะมีดอกไม้หนึ่งกำ แล้วก็มีชุดธูปเทียนทองมาให้ท่าน นะครับ แล้วก็ ท่านใดที่อยากจะผูกบัวอธิษฐานเนี่ยก็มี หลายสีด้วยกันนะครับคำอธิษฐานก็ จะบันทึกอยู่ที่บัวอธิษฐานนี้ครับแต่ละสีแต่ละความหมาย มันก็แตกต่างกันครับก็ให้ท่านดูเอานะครับว่าความหมายต่างๆนะครับแล้วก็นำทุกอย่างขึ้นมานะครับเพื่อมากราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธร ในวิหารหลังนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะมาถึงนะครับต้องเดินผ่านสะพานคอนกรีตมานะครับแล้วก็เป็นทาง คอนกรีตนะครับลาด ลาดมาตาม ภูเขานะครับซึ่งระยะทางเนี่ยก่อนจะมาถึงวิหารเนี่ยนะเกือบกิโลนะครับแล้วก็ท่านต้องขึ้นบันไดอีกที่เราผ่านมาเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองขั้นนะครับก็ถือว่าได้เหงื่อนะครับหลังจากนั้นเสร็จแล้วปั๊บก็มาจุดธูปเทียนที่ หน้าวิหารหลังนี้นะครับ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียน เข้าไป ปิดทององค์หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะฮะเป็นองค์จำลองเอามาจากที่แปดริ้วเลยนะครับ ก่อนที่ จะมาบนนี้ได้ก่อนที่จะเป็นวัดเขาตะแบกได้เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่คนที่เขาบริจาคพื้นที่ให้สร้างวัดเนี่ยเขาก็พาลูกหลานขึ้นมาทำวิหารนี้ก่อน นะครับหลังจากที่ นมัสการหลวงพ่อโสธรองค์เนี้ยมาประดิษฐานในวิหารเนี่ย หลังจากนั้นวัดเขาตะแบกก็เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็เนื่องจากเกิดความศรัทธาของญาติโยมแต่ก่อนนี้ไม่มีใครรู้จักนะวัดเขาตะแบกเลยนะครับเนื่องเนื่องจากว่าขึ้นมายากมันอยู่บนเขานะครับนะครับพอหลวงพ่อโสธรองค์นี้มาประดิษฐานที่นี่ก็เจริญรุดหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตราบจนเท่าทุกวันนี้นะครับ วิหารหลังนี้แต่ก่อนมันทรุดโทรมนะไม่มีระเบียงรอบข้างนี่เลยเนี่ยที่ท่านเห็นนะครับ ท่านพระครูก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ แต่ก่อนช่อฟ้าบริกาหางหงใบใบละกาหางหงเนี่ยมันจะร่วงลงมาอยู่แล้วครับเนื่องจากว่าวิหารหลังเนี้ยสร้างอยู่บนก้อนหินนะครับที่เป็นลาดลงไปเนี่ย ระเบียงไม่มีเลยนะท่านพระครูก็ได้มีความคิดว่าอยากจะให้ญาติโยมได้มีพื้นที่พักผ่อนนะครับนาชมวิวทิวทัศน์รอบๆเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาขึ้นมาบนนี้จะมองเห็นหมดเลยเมืองพัทยาเมืองศรีราชาแหลมฉบังเห็นนะครับในอากาศที่เปิดหลังจากนั้นก็เสร็จแล้วปุ๊บ จะพาทุกท่านลงไปเที่ยวสะพานกระจก ด้านล่างก็เป็นอีก แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดชลบุรีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปครับ ครับหลังจากที่พาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธรจำลองในวิหารบนเขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้พาท่านมาเที่ยวชมสะพานกระจก ทุกท่านก็ต้องซื้อบัตรนะครับก่อนจะเข้าชมสะพานกระจกท่านละสี่สิบบาท นะครับภิกษุสามเณรแม่ชี นักเรียนอยู่ในเครื่องแบบ เด็กความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเข้าฟรีครับส่วน ทางโรงเรียน อยากจะพาคณะ นักเรียนเข้ามาเที่ยวชมสะพานกระจกนี้ให้ท่าน ทำจดหมายทำหนังสือ มาขอกับท่านพระครูยานประยุทธ์ขอความอนุเคราะห์นะครับหลังจากนั้นก็ จะเข้ามาเที่ยวชมได้ฟรีเลยนะครับแต่พวกคุณครูอะไรพวกนี้ต้องขอ สี่สิบบาทแล้วกันสี่สิบบาทเนี่ยเราเอามาทำอะไรหนึ่งก็เป็นค่า ซักถุงเท้า สองก็ค่าใช้จ่ายค่าจ้างคนนี่ครับสามก็ค่าใช้จ่ายในวัดนะครับแล้วก็สี่ก็สร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่กำลังจัดทำอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนสะพานกระจกเนี่ยนะฮะเชื่อมจากเขาวิหารหลวงพ่อโสธรด้านด้านนู้นแล้วก็ไปที่ฐานพระ นะครับความยาวสองร้อยยี่สิบหกเมตรครับส่วนที่เป็นกระจกตรงนี้ฮะ อยู่ตรงกลางนะครับห้าสิบเมตรสะพานนี่กว้างสี่เมตรครับส่วนที่ลึกลงไปนะครับยี่สิบห้าเมตรนะตรงนี้มันมันเขาเรียกว่าลึกลงที่เราอยู่นี่เขาเรียกลงไปลึกแต่เราอยู่ข้างล่างเขาจะบอกว่าสูงครับห้าสิบเมตรช่วงนี้สะพานกระจกนะครับแล้วก็เดินทอดลงไปนู่นไปหาฐานพระ นะครับจากแต่ก่อนเลยนะครับที่ความคิดของท่านพระครูนะครับที่ที่จะสร้างฐานหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่เนี่ยครับก็จะเป็นสถานสะพานพื้นทึบๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็มีวิศวกรท่านหนึ่งเขาก็แนะนำบอกว่าหลวงพ่อไม่ลองวางกระจกดูเหรอมันจะได้เป็นอันซีนแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ หลวงพ่อก็ถามว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะไหมก็บอกว่าไม่มากเท่าไหร่นะก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมาก็เลยเอากระจกมาวางหลังจากที่คนได้รู้จัก กันเยอะๆๆมาเนี่ยนะฮะก็คนเข้ามาท่องเที่ยว ตรงนี้ทุกวันเลยครับทุกวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากมีคณะทัวร์เข้ามานะครับไม่หยุดไม่เว้นแต่ละวันจากแต่ก่อนที่เราเปิดมาเนี่ย ตอนนี้เราเปิดได้เกือบสองปีแล้วนะครับตอนนั้นก็ปิดปิดเปิดเปิดเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละครับนะทุกท่านก็ทราบดีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมที่ ฐานพระองค์ใหญ่แล้วกันนะครับหลวงพ่อโสธรองค์นี้ที่เรากำลังจัดสร้างอยู่นะครับเป็นองค์ทองเหลือง ความหน้าตักกว้างสิบสี่เมตรนะครับสูงสามสิบสามเมตรนะครับเรากำลังดำเนินการอยู่ตัวนี้นะก็อีกประมาณอีกประมาณสักสองปีน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลวงพ่อโสธรนะองค์นี้นะครับเป็นองค์ใช้ทองเหลืองทั้งหมดส่วนฐานพระ ก่ออิฐถือปูนนะตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วสำหรับฐานพระนะครับแล้วก็ตัวองค์พระกำลังประกอบอยู่นะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่าน ไปชมฐานพระแล้วก็ ประกอบชิ้นส่วนของหลวงพ่อโสธรครับ ฐานนี้สูงสิบเมตรครับใช้เป็นก่ออิฐถือปูนนะครับส่วนตัวองค์พระนั้นถ้าเป็นใช้เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับนะครับจัดสร้างมา สองปีแล้วครับนะ ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะอีก สองปีนะหลังจากที่ประกอบตัวองค์พระหลวงพ่อโสธรเสร็จเนี่ย จะยกขึ้นไปประดิษฐาน ด้านหลังนี้นะครับนะหันพระพักไปทางปิ่นทองสาม นะครับนะท่านที่เคยเป็นเจ้าภาพเคยเท ทองหล่อมาแล้วเนี่ยนะท่านจะได้ได้มีความปลาบปลื้มในตัวเองนะเมื่อขับรถผ่านไปผ่านมานี่นะครับจะได้เกิดความภาคภูมิใจว่าส่วนหนึ่งครั้งหนึ่ง หลวงพ่อโสธรองค์เนี้ย ตัวเราได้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 เคยมาทำบุญมาเป็นเจ้าภาพเททองมาร่วมพิธีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนะครับจะได้เกิดความภาคภูมิใจกันนะครับหลังจากนี้ก็จะจะพาทุกท่านนะครับเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับตามวิวทิวทัศน์ต่างๆนะครับนะครับ ครับหลังจากที่ทุกท่านได้ขึ้นไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อโสธรในวิหารบนเขาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้าเที่ยวชมสะพานกระจก หลังจากที่ลงมาเสร็จเรียบร้อยก่อนจะกลับนะครับก็เราก็จะมีของฝาก นะก็อยากจะฝากไว้ติดไม้ติดมือหิ้วกลับบ้านไปด้วยนะครับเนื่องจากว่า ขนุนทอดมีขนุนทอดซึ่งเป็นสินค้าของชุมชนนะครับนะฮะจะหาที่ไหนทานได้ยากนะครับก็แนะนำแล้วก็จะมีร้านค้าร้านผ้าไทยนะครับหลากหลายสไตล์นะท่านใดที่ต้องการนะอุดหนุนร้านค้าสวัสดิการของทางวัดก็ยินดีนะครับนะครับเราทางวัดเขาตะแบกนะครับยินดีต้อนรับนะครับ ทุกๆท่านด้วยความยินดีนะครับส่วนทางขึ้นสะพานกระจกนั้นเราก็จะเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นนะครับไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรนะครับได้รับความเมตตาจากท่านพระครูญาณประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดเขาตะแบกเจ้าคณะตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งท่านจะได้อธิบาย ถึงหลักธรรมนะครับที่จะสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในสังคมปัจจุบันเพื่อให้เกิดสันติสุขภายในของทุกท่านนะครับลำดับจากนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังการปาฐกถาธรรมจากท่านพระครูญาณประยุทธ์ได้เลยครับ
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ อาตมาภาพพระครูญาณประยุทธ์เจ้าวาดวัดเขาตะแบกเจ้าคณะตำบลบ่อวิน นะก็วันนี้ได้มีโอกาสมาพบปะญาติโยมนะทุกท่าน นะแล้วก็วันนี้นั้นจะพูดในเรื่องของศีลห้า เพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นว่า ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีเวลาเข้าวัดน้อยลงนะแล้วก็ เนื่องจากว่าปัจจุบันนั้น งานการทั้งหลายรัดตัวมากขึ้นนะแล้วก็ อาจจะมีช่วง นะเป็นช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองนะจึงทำให้ส่วนหนึ่งญาติโยมทั้งหลายนั้นห่างวัดออกไปค่อนข้างมาก แล้วก็ประจวบเหมาะกับเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานั้นเป็นช่วงโควิด นะซึ่งทำให้ทั้งเศรษฐกิจก็แย่นะความเป็นอยู่ของญาติโยมทั้งหลายในครัวเรือนก็แย่นะแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็จะมีผลพวงมาถึงวัดด้วยนะแล้วก็ทำให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นมีเวลาเข้าวัดน้อยลงเนื่องจากต้องประกอบสัมมาอาชีพนะแล้วก็ ปัจจุบันท่านทั้งหลายก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งเด็กหรือว่าผู้ที่บวชนะเข้ามาในพระศาสนาก็ยังบวชน้อยลง นะซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่านะผู้ที่บวชเดี๋ยวนี้ ประมาณสิบห้าวันบ้างยี่สิบวันสูงสุดแต่จะบวชเอาพรรษาหรือว่าเพื่อที่จะเข้ามากล่อมเกลาจิตใจเหมือนสมัยก่อนๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากว่าทุกคนนั้นได้จำเป็นต้องทำงานนะจำเป็นต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะก็เลยทำให้การบวชเข้ามาในเพื่อศึกษาพระธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีเวลาที่น้อยลง นะแล้วก็เนื่องจากว่านะโดยภาวะหลายๆอย่างนะรวมๆกันก็ทำให้การบวชนั้นน้อยลงไปด้วยนะ วันนี้นะจะพูดในเรื่องของศีลห้านะปัจจุบันท่านทั้งหลายจะเห็นว่า นะคนที่จะถือศีลห้านั้นเนี่ยวัดต่างๆในสมัยก่อนนี่จะมีโยมถือศีลห้าถือศีลแปดนะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถือว่าน้อยมากนะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นวัดเขาตะแบกเนี่ยนะเมื่อก่อนๆเนี่ยมีโยมที่ถือศีลแปดเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบท่านสามสิบท่านปัจจุบันเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าท่านนะเนื่องจากว่าโดยภาวะเศรษฐกิจโดยภาวะทางสังคมนั้นทำให้การที่โยมจะเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมในวัดนั้นเพื่อกล่อมเกลาจิตใจนั้นเนี่ยมันน้อยลง นะน้อยลงค่อนข้างมากนะค่อนข้างมากก็ก็ในสิ่งเหล่านี้ก็ขอฝากเตือนนะว่า ท่านทั้งหลายนั้นต้อง รีบที่จะศึกษา ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงที่เรายังมีกำลังวังชาในช่วงที่ในช่วงที่เรายังมีสติปัญญานะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะมาเข้าวัด ตอนที่เรา ไม่ไหวแล้ว นะเพราะว่าโยมบางคนก็จะพูดว่าช่วงนี้อายุยังน้อยเดี๋ยวไปเข้าวัดตอนแก่พอแก่ก็บอกว่าแก่เกินไปแล้วเข้าวัดไม่ไหวแล้วนะเข้ามาเพื่อปฏิบัติธรรมไม่ไหวนะสิ่งเหล่านี้ก็ฝากกับท่านทั้งหลายไว้นะว่าการที่ท่านทั้งหลายจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นแม้เราไม่ได้มาอยู่มามาวัดก็ ปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ได้แต่ว่าให้ถือศีลห้าศีลแปดนะเป็นกิจวัตรประจำวัน นะก็จะทำให้หนึ่งสภาวะด้านจิตใจนั้นดีขึ้น นะแล้วก็ทำให้ มีความสุขในครอบครัวนะโดยเฉพาะคนที่นับถือศีลห้าเนี่ยถ้าถือเป็น เป็นสรณะพูดง่ายๆว่าถือเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะทำให้ ครอบครัวนั้นมีมีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง นะวันนี้เอาเป็นธรรมะ ง่ายๆนะแล้วก็นิดหน่อยแล้วก็ท้ายนี้ก็ขอ ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้ว่าวัดเขาตะแบกมาในปัจจุบันนี้เรา กำลังดำเนินการก่อสร้างหลวงพ่อพุทธโสธร ซึ่งเป็นพระองค์ที่ใหญ่สุดในภาคตะวันออกแล้วก็มี หน้าตักถึงสิบสี่เมตร สูงสามสิบสามเมตรน้ำหนักของส่วนขององค์พระนั้นเจ็ดสิบห้าตันแต่รวมน้ำหนักของเหล็กที่ประสานในองค์พระด้วยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบตันซึ่งปัจจุบันเราดำเนินการไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเหลือการคือหล่อเสร็จแล้วทั้งหมดยี่สิบห้าครั้งปัจจุบันก็เหลือแค่การประกอบ คิดว่าอีกประมาณสักหกเดือนนะหรือว่าช้าที่สุดคือเก้าเดือนน่าจะยกขึ้นแท่นที่ที่ที่ทางวัดเตรียมไว้ได้ นะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ได้ได้รู้นะแล้วก็ท่านใดที่จะมีจิตศรัทธาจะเข้ามาร่วมบุญกับในส่วนของทางวัดก็เรียนเชิญได้นะทุกท่านตามกำลังศรัทธานะโยมคือตามกำลังศรัทธา นะ ที่นี่ เราไม่ได้จัดวัดให้เป็นในระบบของพาณิชย์ หมายความว่าที่นี่มีแค่สังฆทานมีแค่ดอกไม้ธูปเทียน มีแค่โบธิฐานเท่านั้นอย่างอื่นไม่มี นะถ้าญาติโยมทั้งหลายจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในในในเรื่องของการบริจาคนะที่จะสร้างพระก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะขอเจริญพร
ครับท่านผู้ชมครับทุกท่านได้รับสารธรรมทางพระพุทธศาสนาแล้วนะครับจากท่านพระครูญาณประยุทธ์เจ้าอาวาสวัดเขาตะแบกเจ้าคณะตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับ และท่านผู้ชมที่เดินทางมายังวัดเขาตะแบกแห่งนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับสะพานกระจกที่สวยงามที่สุดขึ้นเขาไหว้พระ วิวอลังการนะครับสามารถมองเห็นจังหวัดชลบุรีได้แบบสามร้อยหกสิบองศา ส่วนครั้งหน้านั้นนะครับทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะไปสัญจรอย่างที่ใดท่านผู้ชมโปรดติดตามเราและทีมงานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ